ขายหัวเราะ Studio Podcast Laugh Life Balance.
เมื่อสามชายฉกรรจ์ต้องมาประชันมุกเพื่อความอยู่รอดใน
เขาสามมิตร
เฮ้ย
เขาสามมัด
เฮ้ย
เขาสามมุก
เฮ้ย
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ความเดิมตอนที่แล้ว เมื่อพวกเขาทั้งสามมาติดเกาะอยู่ด้วยกัน เพื่อให้มีชีวิตรอด พวกเขาต้องบรรณาการด้วยมุกแด่เทพเจ้า มุกตลกของพวกเขา จะทำให้พวกเขารอดหรือไม่โปรดติดตาม
ว้าฮ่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 า
ปล่อยเราไป
ยัง
ขัดกันอีกแล้ว
สวัสดีและยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกคนทุกท่านเข้าสู่เกาะเขาสามมุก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 
ไอ้ต้อง
รายการโชว์มุกทุกวันศุกร์
ทำไมต้องเอ็กโคเอง
อ้าว
ทีมงานไม่ทำให้เหรอ
ไม่ทำให้ไม่มีตอนนี้แบบ
ประหยัด
ลด production
โอเค
อยู่กันกับข้าหัวหน้าเผ่าเหมือนเดิมและนักเขียนหนุ่มจันทานทั้ง3คนบัฟโฟเฮฮาจิและโชคเอสโซ
ยังจันทานอยู่ดี
อังคารบ้าง
หน้าที่และภารกิจของพวกเจ้านักเขียนหนุ่มทั้ง3คนคือเล่าเรื่องบรรณาการความสนุกแด่เทพเจ้าเขาสามมุกผ่านร่างทรงและวันนี้เราได้ร่างทรงคนเดิมสาวโหดสาวเหี้ยมเด็กฝึกงานแห่งกองบรรณาธิการขายหัวเราะน้องไอ
นี่
ซวยอีกแล้ว
เราดูถูกเขาไม่ได้
สวัสดีค่ะทุกคน เรามาขำขันกันดีกว่าค่ะ
<laughs> ขำขันยังขำขันอยู่
ดูสำเนียง
น้องไอซ์เป็นไงบ้างครับมาอยู่กับเราแล้วเทป2เทป3เทป4เทป
ก็ ดีค่ะ
วันนี้คาดหวังอะไรจากพี่ๆเขาบ้าง
<laughs> คาดหวังความฮาแบบขี้แตกขี้แตนเลย
ผมนี่เตรียมทิชชู่ไว้ให้เลย
<laughs> ทำได้ไม่ได้นั้นอีกเรื่องหนึ่งและเราจะมีบทลงโทษสำหรับคนที่ไม่ขำคนที่ไม่น่าเกินมาเป็นนักเขียนการ์ตูนเลย
โอ้โห
เอาล่ะ
มันขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยพร้อมไหมครับน้องไอซ์ร่างทรงเทพเจ้าเขาสามมุกบอกน้องมาว่าอยากฟังเรื่องราวของใคร
ออกตัวก่อนนะครับว่ารอบนี้ทุกคนทำงานบ้านมาดี
โอ
โจกเอสโซคู
้
ออกตัวงี้แล้วถ้าโดนทั้งสามคนนี่ทำไงวะ
สไตล์
ใช่ผมนี่ถูบ้านมาดีมาก
ทำไมครับ
ทำการบ้าน
ทำการบ้าน
ทำงานบ้าน
เออโอเค
เอาถ้าเกิดเล่นอย่างเงี้ยผมเลยเห็นอนาคตแล้ว
เฮ้ย <laughs>
เอาล่ะน้องไอซ์ครับเทพเจ้าเขาสามมุกบอกมาว่าอยากฟังเรื่องราวของใครเป็นคนแรก
อาจารย์บัฟเฟิลค่ะ
โอ้ ฟังของดีก่อนเลย
โดนก่อนเลย
เอาล่ะเชิญครับ
ครับเรื่องของผมมันเป็นชื่อเรื่องว่าสมชายนักย่องเบา
นี่ สมชายดารานำ
ดารานำกลางดึกยามวิกาลบ้านหลังหนึ่งถูกโจรย่องขึ้นบ้าน โจรคนนี้ชื่อว่าสมชายครับ เขาเดินย่องดุ่มๆเข้าไปข้างในบ้านเนี่ยมืดๆนั่นแหละ
ครับ
ค้นหาของมีค่าต่างๆ อย่างเพลิดเพลิน
อ้าวโห <laughs> ทำไมโจรมันชิวยังวะ
เหมือนมาช้อปปิ้ง
ทันใดนั้นก็มีเสียงปริศนาดังขึ้นมาจากมุมมืดของบ้าน
อ่า
เวรกรรมกำลังมองคุณอยู่
เฮ้ย เสียงดังงี้เลย
สมชายตกใจสะดุ้งโหยงเสียงใครวะ
อืม
คือมั่นใจเลยว่าแบบ บ้านนี้แบบเจ้าของบ้านไม่อยู่อ่ะ
อืม
เขารีบส่องไฟฉายไปทางเสียงนั้นเลย
อืม
สิ่งที่เขาเห็นก็คือกรงนกที่มีนกแก้วอยู่หนึ่งตัว
อ๋อ
มองจ้องเขม็งมาที่สมชายเลยนะ
โอ้
อืม
สมชายก็แบบไอ้เชี่ยไอ้นกนี่เองตกใจหมด
เออ
เดี๋ยวก็จับถอนขนผัดเผ็ดซะหรอก
โอ้โหโหด
แบบ คือหงุดหงิดเลยทำให้กูตกใจไงนกแก้วก็พูดกลับมาอีกว่า
อืมอืม
กฎหมายจะเล่นงานคุณอย่างเจ็บปวด
โอ้โห
อื มมีชั้นเชิงนี่หว่า
สมชายมันหัวร้อนเลย
อืม
เวรกรรมกฎหมายอะไรวะถ้ากลัวก็ไม่เป็นโจรหรอกเว้ย
เฮ้ยท้าทายด้วย
เฮ้ยแกมันนกบ้าอะไรเนี่ยเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น
<laughs>
นกแก้วก็ตอบกลับว่าผมก็เป็นนกแก้วธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละชื่อว่าธรรมะ
อืม
สมชายขำกากเลยนกแก้วบ้าอะไรวะชื่อธรรมะ
อืม
ใครตั้งชื่อให้แกวะ
อืม
โคตรบันเจิด นกแก้วก็ตอบกลับเสียงเจ้าเจ้า ก็คนเดียวกับที่ตั้งชื่อหมาพิษบูข้างหลังสองตัวคุณว่าเวรกรรมกับกฎหมายไงครับ
อ๋อโอ้
โอ
เวรกรรมกับกฎหมายฆ่ามัน
หลังจากนั้นก็
อย่างที่รู้
เรียบร้อย
happy ending
มัวแต่สนใจนก
อืม
จบแล้วครับ
เฮ้ยโหกระชับฉับไว
นกเป็นตัวหลอกหรือเปล่า
อืม
มันมาเป็นจังหวะนะจังหวะรู้สึก
ไม่ นกเขาก็พูดตามตรงทุกอย่าง
อ่า
กฎหมายจะเล่นงานคุณ
อืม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 
เวรกรรมกำลังมองคุณอยู่
คือเขาเตือนแล้วด้วยซ้ำ
เขาบอกเลยบัว
อ่า
จะบอกว่ากฎหมายกำลังขู่คุณอยู่นี่
<laughs> เอาล่ะน้องไงเป็นไงเทพเจ้าบอกหนูมาสั้นๆเกี่ยวกับมุกนี้แก๊กนี้ของพี่บัฟโฟ
สุดยอด
ดีค่ะ
เฮ้ยน่ารัก
อ่า
น่ารัก
ได้
เออ
โอเคทดคะแนนเอาไว้ก่อน
โอ้
ทดไว้ก่อนนะ
ล้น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 
อืม
แล้วอะไรนะบทลงโทษกำลังมองคุณอยู่
<laughs> ใช่ใจเย็นใจเย็น
อ่ะต่อกันด้วยคนที่สองครับเหลือเฮฮาจิกับโชคเอสโซอยากฟังเรื่องราวของใคร
เฮฮาจิค่ะ
โอ้โห ของดีอีกแล้ว
ไอ้วันนี้เขาพร้อมมามาก
อืม
รู้ได้ไง
เชิญครับ
เรื่องผมมีชื่อเรื่องว่า เงินเดือนเดือนสุดท้าย
โอ
โอ้
แม่งเศร้า
้
ตาเสกไม่เกี่ยว
เลยอ่ะ
สมชาย
เฮ้ย
<laughs> ลอก
คนเดียวกันเหรอ
โยกไปเล่นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
เมื่อกี้ยังเป็นโจรอยู่เลย
เป็นผู้บริหารคนใหม่นะฮะเข้ามารับตำแหน่งเพื่อฟื้นฟูกิจการที่ตกต่ำของบริษัทเป็นวันแรก
อืม
เขาเนี่ยชูนโยบายชัดเลยว่าถ้าใครไม่ตั้งใจทำงานจะต้องโดนไล่ออก
อ
ไอ้โอ้ยื
ม
แต่ก็สมเหตุสมผล
โหดโหดโหด
งี้บัฟโฟน่าโดนทุกวันเลย
ใช่
เออเพราะ
เฮ้ย
วันหนึ่งนะฮะสมชายก็เดินตรวจตาไปตามแผนกเพื่อดูว่าใครไม่ตั้งใจทำงานบ้าง
ตั้งใจ
ครับ
อืม
ก็ไปเจอไอ้หนุ่มคนหนึ่งเนี่ย ยืนไถมือถือแบบไม่สนใจอะไรเลย
อ่
อืม
สร้างความไม่พอใจแก่สมชายไปอันมาก
า อืม
อืม
สมชายก็เลยเดินตรงไปหาเขาแล้วถามว่า
โดนแน่มึง
เงินเดือนคุณเดือนละเท่าไหร่
อืม
อืม
ไอ้เจ้าหนุ่มนั่นน่ะก็ละสายตาจากมือถือแล้วเหลือบตาขึ้นมองสมชายแล้วตอบนิ่งๆว่า 7,000 บาทครับ
โอ
สมชายนี่ควักเงินให้เลย
้
7,000 บาทแล้วตะโกนลั่นเอาเงินนี้ไปเราไม่ต้องกลับไปที่นี่อีก
อ่า
โอ
เออไม่ต้องออกกันไป้เลย
โหดว่ะ
ใช้ออกไปเลย
บอกไปแล้วต้องออก
เจ้าหนุ่มนั่นก็รับเงินแล้วก็หันหลังเดินออกจากบริษัทไป
อืม อืม
อืม
สมชายก็หันไปถามหากับคนอื่นๆว่า ไอ้คนเมื่อกี้มันอยู่แผนกอะไร
อืม
แล้วหัวหน้าแผนกชั้นนั้นก็ค่อยๆเดินมาพูดเสียงอ่อนกับสมชายว่า เขามาส่งพิซซ่าครับ
โอ
อ๋อ
้
เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง
โอ้ยมาส่งพิซซ่าถาดหนึ่งเท่าไหร่เอง
เออ
มันได้ทิป7,000
โอ้โห
มีอีกไหมเนี่ย
เออ
<laughs> ลุงนี้น่าบอกเงินเดือน10,000นะ
เออ โอ้โหแต่แล้วก็เงินเดือนมันน้อยจากโอ้ไม่ทิปโอเคแล้วถ้าอย่างเงี้ย
เออ
อืมทิปแรงด้วย
สบายใจ อืม ก็เห็นอนาคตหน่อยๆ
อืม
<laughs>
ถูบ้านมาดี
อ่า
งานบ้าน
ยังไงเทพเจ้าบอกน้องไอซ์มาว่า
ดีค่ะดี
ดี
โอ้ยเราได้แค่ดีค่ะอันนี้ดีค่ะดี
มีสองคำ
<laughs>
อันนี้ดีค่ะดี
ช่างน่าหนักใจแทนนักเขียนหนุ่มคนสุดท้าย
เครียดเลยครับ
เฮ้ยแต่เขาเตรียมตัวมาดีกว่าเพื่อนนะบอกให้เขามั่นใจสุดแล้วตอนนี้
อ่ะ สมควรแก่เวลาเชิญโชคเอสโซ
ครับ ก็เรื่องของผมนะครับเป็นเรื่องราวของลุงคนขับรถคนหนึ่ง
อืม
เป็นคนขับรถของนายอำเภอหนุ่มนะครับ ตั้งชื่อให้ว่าลุงสมานแล้วกันผมไม่เอาสมชายเดี๋ยวซ้ำซากนะ
โอเค น่าสนใจ
เป็นปี
ซึ่งลุงสมานเนี่ยหน้าตาแกก็ไม่เท่าไหร่นะก็แบบธรรมดาบ้านๆแต่ลุงสมานเนี่ยเนื้อหอมมาก
อืม
อืม
ไปไหนเวลาไปไหนกับนายอำเภอทีไรเนี่ยก็จะมีสาวๆที่แกเคยพาเข้าห้องเนี่ยติดต่อกลับมาประจำ
โอ้โห
โอ้โห
ลุงสมาน
เรียกได้ว่าแบบเวลาออกต่างจังหวัดทีไรเนี่ย ลุงสมานไม่มีเหงา
อ่า
อื
มีแต่นายอำเภอของเราเนี่ยที่แบบนอนเฟ้งฟ้าง
ม เพลงฟัง
<laughs>
จนกระทั่งนายอำเภอหนุ่มเนี่ยอิจฉาแล้วก็ทนไม่ไหวครับแล้วก็เลยขอเคล็ดลับ
อืม
ลุงสมานทำได้ไงอ่ะขอเคล็ดลับหน่อยดิ
อืม สอนหน่อยสอนหน่อย
เอออยากให้สาวรักสาวหลงมั่งอ่ะ
อืม
ลุงบอกโอ้ยไม่ยากเลยท่านแค่ท่านเข้าไปในห้องนะ ปิดไฟแล้วเคาะหัวเตียง3 ครั้งก๊อกก๊อกก๊อก จัดการได้เลย
อืม
แค่นั้นเองจริง
อืม อะไรวะ
อะไร
เขาบอก
อืม
ทำเคล็ดลับอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ
อืม
ง่ายไปป่ะอย่างนี้ต้องลองแล้ว
อืม อืม
ว่าแล้วคืนนั้นครับนายอำเภอหนุ่มไม่รอช้าย่องกลับไปหาเมียที่บ้าน แล้วก็แบบตั้งใจจะทำให้ชีวิตคู่แบบสู้ซ่าขึ้นมาอีกครั้ง
อืม
ก็เลยจัดการตามขั้นตอนของลุงสมานเลย
อืม
ปิดไฟเคาะหัวเตียง3 ครั้งก๊อกก๊อกก๊อก พอเมียได้ยินนั้นก็งัวเงียครึ่งหลับครึ่งตื่นขึ้นมาแล้วก็ร้องทักว่าเฮ้ย พี่หมานมาแล้วเหรอจ๊ะ
โอ้
จบ <laughs>
บอกแล้วอย่าไปประมาทคนนี้
เอ้ย
เตรียมตัวมาดีจริงด้วย
เฮ้ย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 
อันนี้คือเขา
โอ้ เฮ้ย
ชอบจริงๆเลยเนี่ย
บอกแล้วผม
ถึงก็ตบมือดังออกมาเลยน้องร่างทรงของเราอ่ะ
ตบมือยังพอว่าตบมือยังเฟกได้แต่โอ้
มัน
ได้เรื่องไว้เล่าที่มหาลัย
อ๋อ
นี่มันยังต้องแข่งอยู่อีกไหมเนี่ย
เออ
ฆ่าเราเลยแล้วกัน
เอาละ แม่ ถือว่าวันนี้พวกเจ้าทั้งสามคนทำหน้าที่ได้สมบูรณ์มากๆข้ารู้สึกถึงความเกษมสำราญดีใจจากเทพเจ้าเขาสามมุก
อืม
ผ่านร่างทรง
อันนี้ร่างทรงเขารู้หรือยังว่ารอดทั้ง3คน
<laughs>
มันไม่จำเป็นต้องมีใครโดนนะ
รอดสามคนก็ไม่สนุกนะคะ
เฮ้ย
หัวหน้าเผ่าก็โดนได้นะ
ไม่
<laughs>
ควร
โอเคโอเค
บทลงโทษที่หนูเตรียมมาวันนี้คือ
ให้ร้องให้พูดคำต่อไปนี้ค่ะโดยไม่ใส่ทำนอง
ซึ่งอาจจะเป็นคำบางอย่างเดี๋ยวมาว่ากัน
อ่า
อืม
แต่เตรียมไว้ห้ามใส่ทำนองเด็ดขาด
อืม
ซึ่งก็ยากอยู่นะ
อืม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 
ไม่รู้คำว่าอะไรล่ะ
แล้วแต่ความอิน
โอเค ก่อนอื่นอยากรู้นิดเดียวสั้นๆว่า มีคนรอดกี่คนร่วงกี่คน
รอดหนึ่งคนค่ะ
โอ้
โอ
เอาคน้นี้เลยไหมรวบรับตัดความแล้วรู้เลยไหม
ไม่ต้องลุ้นเลย
ไม่ต้องลุ้นเลยนะเอาแบบว่าไอคนที่รอดเลยชื่อที่ออกจากปากร่างทรงคนนี้คือคนที่รอดแห่งเกาะเขาสมุกประจำค่ำคืนนี้
ดู
และคนนั้น ได้แก่
ตรึ
เอ้ยออกเอง
ไม่ทำจังหวะเองด้วยไม่ทำจังหวะเองด้วย
โชคเอสโซค่ะ
ไม่ต้อง
ไอ้ไอ้
มันเก่งมาดีว่ะ
ไอ้บอกแล้ว
ไม่ต้องเล่นแล้วอ่ะ
เฮ้ยคือบริษัทเรานี่ถ้ามีแบบนักวางแผนยุทธศาสตร์เนี่ยไล่ออกแล้วให้โชคไปทำแทนเลย
โชคนะ
ใจเย็นครับ
ถือว่าทำการบ้านมาดีมาก
อืม
และคือมันได้คำตอบตั้งแต่ตอนยังไม่ต้องบอกบทลงโทษยังไม่ต้องเล่นเลยอ่ะดู action ของน้องร่างทรงแล้วก็รู้เลยว่าใครชนะ
เออ อืม
ไม่คือขอบอกเหตุผลก่อนนิดนึงคือพี่โชคอ่ะจะเป็นคนที่แบบเล่าอะไรแบบเนิบๆแล้วทีเนี้ยพอมันเป็นเรื่องนี้ใช่ไหมคะแบบมันเนิบมาตลอดทั้งเรื่องอ่ะแล้วแบบตอนสุดท้ายอีจังหวะแบบก๊อกก๊อกก๊อกแล้วแบบพี่หมานมาแล้วเหรอคะคือแบบจังหวะนั้นคือแบบใช่เลย
เราเห็นน้องเขาช็อตไปแป๊บหนึ่งคือในสมองกำลังประมวลผลอยู่
อ่ากำลังนึกภาพ
ใช่ใช่
พอคลิกโอ้
ตาม
ความคิดเอของเรื่องคือแบบสุดยอดเลยค่ะ
โอเค
โอ้ ขอบพระคุณครับ
ส่วนอาจารย์บัฟโฟกับเฮจิมีอะไรคำแนะนำสองท่านนี้บ้างนิดๆหน่อยๆสั้นๆ
ขอให้โชคดีค่ะ
<laughs> โอเคก็ จบลงไปแล้วกับการประกาศผลว่าใครเป็นผู้ชนะของการประชันมุกประชันแก๊กบรรณาการแก่เทพเจ้าเขาสามมุกท้ายรายการไปฟัง
จะต้องฝากอะไรไหมน้องฝากอะไรไหม
อ่ะฝากสักหน่อยสิ
ครั้งสุดท้าย
ฝากขายหัวเราะ Studio Podcast ด้วยนะคะ
น่ารัก
สนุกมากค่ะก็ฟังกันเยอะๆนะคะ
ครับก็นะติดตามผลงานของน้องไอซ์ได้ทางทุกผลิตภัณฑ์ของขายหัวเราะเพราะว่าเราใช้น้องเปิดไปหมดเลย
<laughs> พูดจาน่าเกลียดว่ะ
ในช่วงนี้ นะก็เจอกันได้นะครับกับน้องไอซ์นะครับแล้วก็ในเทปถัดไปถ้าใครอยากให้น้องไอซ์กลับมาอีกก็ request มา
อืม
เผื่อว่าจะมาแบบมีโหมกระหน่ำมางานกระแส
อ๋อโอเค
มี request ขอไม่เอากลับมาได้ไหม เดี๋ยวจะสร้าง
ประมาณนั้น
account user ปลอม
ใจร้ายมาก
แขนเอาละสำหรับค่ำคืนนี้เรา4 3 4 5 6 คนข้าหัวหน้าเผ่าโชคเอโซบัฟโฟและเฮจิรวมถึงน้องไอซ์แขกรับเชิญที่เป็นร่างทรงลาไปก่อนเจอกันใหม่กับรายการเขาสามมุกรายการโชว์มุกทุกวันศุกร์ทางขายหัวเราะ Studio Podcast สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เย้
เดี๋ยวแล้วก็
ลงโทษ
ลงโทษ
ใครเล่าขยันตื่นเช้าขึ้นรถเร่งเร้าขอให้ยกมือขึ้น
เฮ้
ใครกันสแกนบัตรไม่ค่อยทันสายเกือบทุกวันขอให้ยกมือขึ้น
เฮ้
ใครหนอกินเมนูซ้ำซากตกบ่ายง่วงมากขอให้ยกมือขึ้น
เฮ้
แล้วใครเสนองานไม่ค่อยผ่านซ้ำบอสยังเพิ่มงานแล้วขอให้ยกมือขึ้น
เฮ้
ถ้าทั้งหมดที่พูดมาคือคุณขอแสดงความยินดีด้วยครัชคุณคือมนุษย์เงินเดือนผู้น่าสงสารโดยไม่ต้องยกมือขึ้น
เฮ้
ว่าแล้วเช่นนั้นเล่มนี้บอสครับบอสครับขอนงรจตกม
ผมนั้นงานรุมจนจะตายกันหมด
ผลงานเล่มใหม่จากไอบิ๊กแห่งเพจน่าเบื่อผู้เข้าใจหัวอกมนุษย์เงินเดือนทุกคนรับประกันความแสบคันมันฮาเช่นเดิมข้อมูลเพิ่มเติมที่ facebook.com/banlubook สั่งซื้อออนไลน์ที่ Minimore Store และร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
เฮ้
เอาละ สิ่งที่ร่างทรงอยากให้ทั้งสองหนุ่มได้ทำคือการพูดโดยไม่ใส่ทำนองซึ่งเพลงสองเพลงนั้นที่เตรียมไว้คือเพลงอะไรครับ
MK สุกี้และแลคตาซอยค่ะ
โอ
โอ้ย
โอ้้ยโหดมาก
เฮ้ยใครโดนอันไหนวะ
ให้ทางบัฟโฟเป็น MK ตุกี้นะ
ได้
และเฮฮาจิเป็นเล็กตาซอย
อืม
อยากฟังใครก่อน
อันนี้ ยุติธรรมมาก
ยุติธรรมมาก
ทำมา
เฮียจีโคตรยาก
เอาบัฟโฟ
เอา MK ก่อนเดี๋ยว
บัฟโฟก่อน ห้ามใส่ทำนองห้ามเว้นวรรคแบบเดียวกันกับเพลงจริงพร้อมนะครับ
อืม
โหดมาก
1 2 3
กินอะไรกินอะไรกินอะไรไปกิน MK หมูย่างหมูแดงติ่มซำมากมายหลากหลายไม่ได้ เมื่อกี้มีทำนองใช่ไหม
แค่กินอะไรก็ยากแล้ว
เฮ้ย
อีกทีอีกทีอีกที
กินอะไรกินอะไรกินอะไรไปกิน MK เป็ดย่างหมูแดงติ่มซำมากมายหลากหลายกินอะไรกินอะไรกินอะไรไปกิน MK
เอ้
มันต้องมาเป็นแรปเงี้ย
เอาความเร็ว
ต้องรับดีกว่า
เอาความเร็วเข้าสู้
มัน ใช่มันห้ามจังหวะมันห้ามลงด้วยมาเฮฮาจิกับเพลงแลกตาซอย
แลคตาซอย5บาท125มิลลิลิตรประมาณครับกล่องเต็มที่ดื่มได้ดื่มดีดื่มแลคตาซอย5บาท
มัน
ไม่ได้อ่ะไม่เอาอ่ะ
มันมี
มันมี
เจือมา
มันมีทำนอง
เป็นภาคมวย ก็ไม่ได้อะ
ขออีกทีสุดท้ายแล้วสั้นๆ1 2 3
แลคตาซอย5บาท125มิลลิลิตรปริมาณครับกล่องเต็มที่ดื่มได้ดื่มดีดื่มแลคตาซอย5บาท
ก็ยังไม่ได้อยู่ดีเอาเลิก
ปริมาณครับกล่องเต็มที่มันดูแบบ
เออยาก
เหรอ
ยก
โอเค
ไหนขอลองดิอยากลองอยากลองอยากลอง
เฟดเฟด เฟดเฟดเฟด
เฟดแล้วเฟดออก
อยากลอง
อันนี้ไม่อัดแล้วนะ
อ้าวเหรอ
อาจจะได้จะลอง
แค่อยากลองเฉยๆแลคตาซอย5 บาท125 มิลลิลิตรนะครับไม่ใช่
ทำไมต้องมีนะครับ
เติมมาช่วยสิ
พอเติมแล้วมันก็ถ้าไม่เติมไม่ได้
พบกับรายการเขาสามมุกรายการโชว์มุกทุกวันศุกร์ทาง
Spotify
และทาง
SoundCloud
และทาง
YouTube
และทาง
kaihuaror.com
เฮ้
Go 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 go.